นะครับ เริ่มเลย สับ deck ก่อน
ครับผม
Life point อายุ 3,200 ส่วนของ field 3,000 พี่ได้เริ่มก่อน
ครับ ครับผม
พี่ลงอูวิแรปเตอร์ครับที่ defense line ความสามารถอูวิแรปเตอร์ครับ เมื่อมีการนี้ในสนามเผ่าสองขาของพี่จะโดนลด DP ลง 1 จุด พี่ลงแบมบีแรปเตอร์ที่ Attack Line ความสามารถแบมบีเมื่อมันเข้ามาในสนาม ค้นมันจากกองมาขึ้นมือ ก็ค้นแล้วก็ลงแบมบีค้นแล้วก็ลงแบมบีผ่าน turn เลยครับ
ครับผมจบ turn เลยใช่ไหมครับ
ครับ จบแล้วครับ เชิญเลยครับ
ผมขอ call แบมบีแรปเตอร์ที่ Attack Line และ skill แบมบีแรปเตอร์ค้นหาแบมบีแรปเตอร์อีกใบใช้ของค่าไล่แล้วก็ขอใช้ขอ call แบมบีแรปเตอร์อีกใบที่ Attack Line แล้วก็ขอ
ครับ
จบ turn ทันทีเลยครับ
เข้า turn พี่จั่วหนึ่ง ลงแพ็คคีเซฟาโลซอรัสครับ ที่ Attack Line ด้วยค่าไล่2แล้วก็ลงไคโอโลโฟครับ ที่ Attack Line ใช้ไป 4 DP มีความสามารถ Fast Run ครับ ลงมาแล้วสั่งการได้เลย ลงบาริโอนิกอีกตัวครับที่ Defense Line ด้วย Fast Run ของไคโอโลโฟครับ แบมบีครับ สั่งให้มันครับโจมตีไปที่แบมบีครับ และแบมบีกับแบมบีอีกตัวตีใส่ Master ครับ เอ้ยแป๊บนะ พี่สั่งใหม่ไคโรโฟครับ Master Field บวกให้อีกบวกความสามารถ Master Field บวกพลังโจมตีให้ไดโนพี่200 ทุกตัวไคโรโฟ900 ตีแบมบีครับ แบมบี500 ตีแบมบีแบมบี500 ตีแบมบีครับ แล้วก็ไอตัวนี้ตีใส่เลือดครับ ขัดไหมครับ
ครับ แตกเลย
เข้าไป 500ฮะ ผ่าน turn เลยครับ
ครับผมเริ่ม turn ผมนะครับจั่วหนึ่งใบผมขอ call ตัวนี้ได้เลยครับ EO Raptor ไว้ที่ Attack Line skill ของมันบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ลงมาในสนามสามารถค้นหาเผ่าสองขาหนึ่งใบที่ 5 DP 2 2บนขึ้นมือ
อ่ะ
ไม่รวมฝูงกัน
ครับ
ผมขอค้นหาสักครู่
อีโอแรปเตอร์ การในมือตอนนี้พี่มีอยู่2ใบ
ตอนนี้การ์ดบนมือผมยังเหลือเยอะครับเพราะว่าตาที่แล้วก็เก็บเซฟไว้ก่อน จะได้ลงแบบยอด แล้วผมขอคอยูท่าแรปเตอร์เลยครับ
ครับ
ลงที่ Attack Line กิว ทิ้งไดโนหนึ่งใบของเรา สั่งให้ไดโนหนึ่งใบเพิ่ม Attack จนจบ turn นี้ครับ ผมขอทิ้งเป็น ขอทิ้งเป็นคารูทอรัส
ครับ
และบอกให้กับ EO Raptor ครับ
200เป็น700ครับ แต่ก็ยังตีไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า อีโอแรปเตอร์ยังไม่มี Fast Run ทำอะไรต่อไหมครับ
ลงตัวนี้เลยครับ ออฟทันโนซอรัส ไปที่ Attack Line อีกแล้ว แล้วก็ขอจบเตือนนะครับ
เข้า turn จั่วหนึ่งครับ ให้บาริโอนิกเลื่อนไปที่ Attack Line ครับ ลงเป็นทีเล็กครับที่ Attack Line ด้วย Fast Run ครับ สั่งมารวมฝูงกับบาริโอนิก รวมไป ฝูงไคโอโรเอ้ยฝูงทีเล็กโจมตีอีโอแรปเตอร์ ส่วนฝูงไคโอโรโฟโจมตียูท่าครับ
ครับผม
จบ turn ครับ
จั่วครับ ผมขอ ไล่พาราซอโรโลฟัส เมื่อการที่เข้ามาในสนามเลือกรักษาสภาวะปกติหนึ่งใบแต่ตอนนี้ไม่มีครับ ใช้ 4DP และ
พาราซอ
ขอใช้การนี้นะครับ
ครับ เรฟฟอร์ทอเพิ่ม
เพิ่ม Attack 400 ให้ไดโน ใบหนึ่งใบจนจบ turn ใช้ 4DP ผมขอไม่ใช้ก่อนนะครับ skill ที่ 2เพิ่ม
ครับ
Attack ให้กับ พาราซอ โลฟัส400ครับผม
ครับจนจบ turn
เป็น1,000นะครับ
ครับ
และผมขอ ใช้การ์ดนี้เลยครับ ต่อเลยครับเหลือ0 DP เพราะว่า ไม่บอกก่อนดีกว่าครับ ได้ลงหนึ่งใบได้รับ Attack 700จนจบ turn ผมขอเลือกให้เป็นพาราซอโลฟัส
ครับ
เป็น 1,700 ครับผม และให้พาราซอโลฟัส
ยังตีไม่ได้ฮะพาราซอยังไม่มีความสามารถ fast run
ยัง ตีไม่ได้ครับ ขอใช้ให้ ออฟซัส โจมตีใส่ ครับแบมบี้แรปเตอร์ ด้านขวาครับ
อ๋อ ตีใส่ไม่ได้ฮะต้องเล็งใส่แพ็คคีอย่างเดียว ไอออฟทันโมก็ตายเพราะว่าแพ็คคี attack 1,000
อ๋อมันเล็งใช่ไหมครับแพ็คคีเพราะผมอ่าน skill แล้วโจมตีใส่แพ็คคีครับเข้าหรือเปล่า
ไม่เข้าฮะโดนสวนตาย
ถ้าไม่เข้าจบ
เพราะว่า
turn เลยครับ
800มาสเตอร์ฟิลบวกอีก200เป็น1,100ครับ
อ๋อครับ จบ turn เลยครับ
โอเคสรุปไม่ตีใช่ไหมครับ
ครับผม
ลงทาเปนจาราครับเมื่อการ์ดใบนี้เข้าในสนามครับ
จั่ว
ผู้เล่นเป้าหมาย จะต้องแสดงมือให้พี่ดูใบหนึ่งเอ้ยแสดงให้ดูทุกใบเลยแล้วก็พี่เลือกทิ้งได้ใบหนึ่ง
นี่เลยครับ
เอาโวคาโนแก๊สทิ้งแล้วกันครับ
ครับผม
เหลือ4 DP ลงไมโครแรปเตอร์เหลือ3พาราซอมันเพิ่มจนจบ
แคส
turn แสดงว่า turn นี้พลังมันหายไปแล้ว ให้แพ็กคีเซวาโลซอรัส attack 1,000ตีพาราซอครับส่วนฝูงทีเล็กตีออฟทัตโมและฝูงไคโรโฟตีมาเตอร์ครับ1,900เข้าไป
โอเคครับผม
จบ turn ครับ
ซึ่งผมจั่ว มือไม่ดีเลย ผมขอใช้ skill ของอายุเลยนะครับ
ครับ
จ่าย3 DP ค้นหา เผ่าสองขาหนึ่งใบที่มี DP ไม่เกิน4ขึ้นมือครับผม ผมขอเลือก ให้เป็นตัวนี้แล้วกันครับ ตอนนี้ผมเหลือ DP ไม่เหลือ5ผมขอเพิ่มตัวนี้ไปเลยครับ ใช้ ตัวซอส
ครับ
ที่ Attack Line
Fast Run แต่ก็ยังตีแพ็คคี
ความสามารถ Fast Run ความสามารถ Fast Run เลยครับผมเมื่อการนี้เข้าสู่สนามสามารถโจมตีได้ทันที การ์ดใบนี้ไม่ตกเป็นเป้าหมายของ ไดโนที่มี Attack น้อยกว่าครับ
ครับ แต่ก็ลงมาตอนนี้ก็ตีแพ็คคีพี่ไม่เข้าอยู่ดีเพราะว่าแพ็คคีพี่ attack 1,000จากมาสเตอร์ฟิล ยกเว้นมีการ
ตอนแรกพี่ตีมา500แล้วก็บวก1,900ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เหลือ 8
เป็น ของผม เหลือประมาณ
พี่คำนวณให้แล้วกัน
ผมเหลือ7,000 life point เหลือ7,000ผมขอใช้
นะครับลด
แบ็คคีพี่มีตอนนี้เหลือ ของแบ็คคีพี่เท่าไหร่ครับ
1,000ครับ
ผมขอใช้ skill อายุนะครับ
ครับ
จ่าย life point 500เพิ่ม attack 300ครับผม และขอให้เจเกนโนโจมตีใส่อายุเอ๊ะใส่โจมตีแบ็คคีนะครับ
ครับ
และจบ turn ครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับ จ่าย DP4 ครับใช้กฎพิเศษจั่วอีกหนึ่ง ใจ และเวลาปิดเกม รวม คาเปจาราขึ้น ทีเล็กไปฝูงทีเล็กตีใส่ฝูงตีใส่ใจเกนโนครับแล้วที่เหลือตีมาสเตอร์ครับ จบครับ น้องเลือดเหลือ300จบแล้ว บนมือพี่ขัดไหม จบแล้วบนมือพี่มีเท่านี้